โหยรางวัลใหญ่เราแตกแล้วนะคะ
แตกแล้วพัดลมแตกแล้ว
โอ้ ต้องเปิดดูไหมคะ ว่าพัดลมมันติดไหม
โอ้มันจริงๆเหรอ
เอ๊ะตบมือหน่อยค่ะ เย้ เล่นมาไม่มีใครได้นะนานๆทีนะ
อันนี้ทำอะไรเอ่ย
รับรางวัลใหญ่ไปเลย
อย่าลืมโหวตในซุ้มที่7นะครับไอ้รางวัลบีรางวัลบีนี่ครับ อันนี้ผมแจ้งข่าวดีอันนี้ได้2มากลุ่มเดียวได้2เลยในนี้จะมี20 บาทถึง500 บาทอั่งเปาอยู่ที่มือท่านแล้วครับลองเลือกดูนะ
อันนี้มีรางวัลตั้งแต่ 20 บาทถึง 500 บาทนะจ๊ะ
นี่ผม ใครรู้สึกยังไง
ชาเขียว มีน้ำมาเสิร์ฟด้วยนะคะ น่ารักที่สุดเลย ชาเขียวค่ะ ชาเขียว เอาชานมก็ได้ชานมสีส้มอ่ะ โอเค เป้
ได้กี่บาทพี่
แสดงว่ามีคนกินชาเขียวแล้วใช่ไหม ไอ้แพรวมันกินชอบกินเหมือนพี่เลย
50แล้วก็100 500
ขอบคุณมากค่ะ มีน้ำเสิร์ฟด้วยนะคะ น่ารักที่สุดเลย กิจกรรมคุณภาพของเรามีทั้งหมด 5 วันนะคะ วันนี้วันที่ 3 ค่ะ
ปลาตาย
ตาย